ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เป็นการเปิดใช้งานกันอย่างเป็นทางการนะคะ ขออนุญาตทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ ขออนุญาตทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ เพื่อที่จะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะ รบกวนทุกท่านยัง
ก็สิ่งแรกนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสอนอนะฮะที่ให้โอกาสให้เราพัฒนาตัวแพลตฟอร์มร่วมกันนะครับในเรื่องของการดูเรื่องของร่องรอยการเผาไหม้ของไร่อ้อยนะครับบริษัทไทยคมนะฮะก็อยู่ในธุรกิจดาวเทียมมายาวนาน สามสิบ กว่าปีนะครับแล้วก็เรามีความตั้งใจนะครับที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของดาวเทียมในเรื่องของอวกาศนะฮะที่เรียกว่า Space Tech เนี่ยเพื่อประโยชน์ของสังคมไทยของเรานะครับก็ตัว Space Tech เนี่ยครับหรือว่า ตัวเทคโนโลยีในด้านอวกาศมันใช้ได้ในหลายรูปแบบนะฮะในทั่วโลกแล้วก็ ทุกท่านก็คงสังเกตว่ามีข่าวมากนะครับในเรื่องของการนำเทคโนโลยีอวกาศมาประยุกต์ใช้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไทยคม โฟกัสก็คือว่าทำยังไงที่จะเราจะใช้นวัตกรรมความรู้ในเรื่องของดาวเทียมของเรานะครับเอามาช่วยในเรื่องของเกษตรกรบ้านที่ประเทศไทยในเรื่องของมลพิษนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เราก็เป็นหนึ่งในส่วนร่วมนะครับแล้วก็เราก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับทำยังไงให้เราใช้ตัวเทคโนโลยีที่อวกาศที่เกิดขึ้นมากมายในโลกนี้ครับให้เป็นประโยชน์กับประเทศ สิ่งหนึ่งที่ที่เรามองก็คือว่าตัวเทคโนโลยีตรงนี้ครับมันเข้าถึงง่ายขึ้นเทียบเทียบกับในอดีตนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรวจสอบได้ นะครับแล้วก็เหมือนกับท่านท่านเลขาได้กล่าวนะครับคือมันมันจะไม่มีจำกัดในเรื่องของการจำนวนคนที่บุคลากรที่ต้องใช้ในการ บริหารจัดการนะครับเพราะว่าตัวดาวเทียมเองเนี่ยก็เห็นจริงๆเห็นได้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะชี้เป้าได้เลยนะครับว่าตรงไหนที่น่าจะมีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทุ่นในเรื่องของแรงแรงของคนในการที่จะไปติดตามเฝ้าระวังนะครับแล้วก็คนก็จะได้ไปใช้ในรูปแบบอื่นๆที่จะเป็นอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยครับตัวเทคโนโลยีดาวเทียมเป็นเทคโนโลยีที่มองมองย้อนหลังก็ได้นะครับเหมือนกับเรากดปุ่ม rewind มองย้อนหลังได้แสดงว่าเหมือนกับที่ท่านเลขาบอกนะฮะถ้าสมมติว่าเราเฉพาะเจาะจงบางจังหวัดหรือบางพื้นที่ที่เราสามารถดูเทรนด์ได้ด้วยว่า ไร่เนี่ยครับมีการเผาแบบต่อเนื่องทุกปีเลยนะครับอ่ะเราก็จะไปจะไป โฟกัสของตรงนั้นได้นะครับแสดงว่ามันสามารถดูถอยหลังก็ได้นะครับแล้วก็สามารถแล้วก็สิ่งที่เราพัฒนาจะต่อพัฒนาต่อเนื่องกับสำนักงานก็คือเรื่องของการคาดการณ์ในเรื่องของตัว yield ของตัวตัวไร่อ้อยด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกมุมหนึ่งนะครับว่าเราจะดูซิว่าเราคาดสามารถคาดการณ์ได้ว่าผลผลิตของแต่ละปีนะครับมันจะมากน้อยขนาดไหนนะครับ
เทคโนโลยีนี้สามารถรองรับได้ประมาณกี่ปีที่มันต้องมีการพัฒนาหรือมันต้องพัฒนา
เทคตัวตรงนี้ครับความความร่วมมือกับสนเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะว่าเทคโนโลยีประเภทนี้ครับมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่เราสามารถที่จะนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับไม่ได้แค่ซื้อ license มาแล้วใช้งานได้มันต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆท่านก็ทราบดีเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นมันต้องสอน เอ ไอ นะครับไม่ไม่ได้ เอ ไอ มันไม่ได้ฉลาดของมันเองนะครับมันก็ต้อง input ข้อมูลนะครับเราก็ได้ความร่วมมือจากทางสำนักทางสนนะครับในการที่จะ feed ข้อมูล database เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวเรามันต้องพัฒนาต่อเนื่องแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าประเทศไทยก็จะมีตัว database เฉพาะของประเทศตัวเองที่เก็บในประเทศไทยนะครับแล้วมันก็จะฉลาดขึ้นเรื่อยๆมันจะแม่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากอ้อยนะครับซึ่งซึ่งเป็นต้นแบบที่ดีมากนะครับ อย่างอื่นที่ สร้างเป็นเป็นเป็นแหล่งในการสร้างมลพิษนะครับก็มีหลายอย่างเช่นป่าไม้นะครับแล้วก็พืชอื่นๆนะครับตรงนี้นะครับสามารถใช้เทคโนโลยีนี้นะให้ปรับให้เป็นไปตามสถานการณ์ตรงนั้นได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยในการประเมินการดูดซับ คาร์บอนด้วยนะครับอันนี้อีกอีกมุมหนึ่งนะครับในการดูดซับคาร์บอนในการรณรงค์ให้คนปลูกป่ารักษาป่าแล้วก็ดูดซับคาร์บอนนะครับ